นี้เราก็จะไปขึ้นเขาเล่กันเลย วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย
วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งมกรา
วันปีใหม่อะไรใหม่ๆ
พร้อมมาก
สองพันยี่สิบ
และตอนนี้หน้าตาทุกคนดูสดใสขึ้นหรือเปล่า
สดใสมากเพราะไม่ได้นอนที
โอเค
คนนี้คือสดใสสุดละข้างหลังอ่ะ
โอเค ไป ไปกันดีกว่าอย่าช้าเลย
ไว้ออร่าดารามาก
ตอนนี้เวลาสี่นาฬิกาสามสิบ
อุ้ยตาโก้เอะ
นาทีไปกันต่อ
สี่สิบหกแล้วค่ะไม่ใช่สามสิบหกสี่สิบ
จะบอกว่าทริปนี้เนี่ย
สี่ ตีสี่สามสิบหกนาที
วุ่นวายมาก
ไปกันต่อ
แป๊บหนึ่งทริปนี้จะบอกว่า เราเตรียมการมานานมากแล้วเราแบบนอนเยอะมากนอนประมาณสองวันเนี่ยเราเพิ่ง
โอเค
นัดกันตื่นมา ทุกคนนอนแบบเต็มอิ่มมาก ไว้เจอกันบนอ่ะระหว่างทางแล้วกัน
กันเลย ไม่ว่า
ให้เปลี่ยนคำถามใหม่เป็นว่า ตื่นเช้าผิดนอนหรือยังถูก
โอ้
เท่านั้น โอเค อากาศ อากาศหนาว
ตอนนี้ เราอยู่ไหน
เราอยู่ที่เซเว่นสะเด
ต้องด่วนๆเริ่มสว่างแล้ว
ถือเร็ว
า
ตอนนี้อยู่เซเว่นเอ่อเอ่อโรงพยาบาลสะเดา
ไปไปเข้าเข้าเข้าไปซื้อน้ำก่อนไปเร็ว
เราต้องซื้อน้ำก่อนตอนนี้คือ่เวลาด่วนมากคือเริ่มสว่างแล้วเธอ
ใช จริง เพราะว่าเวลามันเข้ามาเร็วมาก
อืมโอ้ฉันลืมกระเป๋าตังค์
อ๋อฉันเป็นดาราอยู่คนเดียว
แล้วคืออันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อน้ำเปล่ากันก่อนถ้าขึ้นเขามันก็น่าจะแบบว่าเออหิวน้ำเออใด
ใช่นั่งจิบแบบเออเบลเบล เป็น feel ใหม่อ่านี่ เราก็จะไปที่โซนน้ำกัน
แพ็คเหรอแพ็ค
อ่านี่คือน้ำว้าสปอนเซอร์เข้าได้นะ ไม่ติดไม่ติด
น้ำพี่แจ็คดีกว่าสองขวดสิบบาท
อืมน้
น้ำพี่แจ็คดีกว่าสองขวดสิบบาท นี่ไงน้ำพี่แจ็คสันหวัง
ำกินแล้วเป็นแจ็คสันหวัง
ได้ละ ซื้ออะไรอ่ะซื้อแค่น้ำเปล่า เออซื้อนี่ไหมแบบ feel นักกีฬากินอ่ะเอยใด
อ๋อ
เจเล่อะไรไม่รู้ว่าฉันเห็นพวกนักกีฬาชอบกินอ่ะ
หน้าฉันไม่ไหวแล้ว
แล้วมันจะช่วยอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าอยากกินเป็น feel อ่ะอยากกินซื้อกินดีกว่าเออ
เป็น feel ออ feel อ่าคือเป็น feel เป็นอะไรเอ่ยใดเอ่ย
ไม่ใช่อินหนึ่งแมตช์เร็ว
โอ้หน้าปากเหมือนปลาเลยอะ
เร็ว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 
ไม่ใช่ยุงเหรอ ก็เป็นยุงนะ
ถ่ายรูปแล้วอ่ะถ่ายรูปจากอันนั้นนั่นแหละมาเร็ว
อ่า
ถ่ายรูปจากฝั่งไหนอะแสงว่าฝั่งไหน
อันนี้เปิดว่า ฝั่งนี้แหละ ขอบคุณจ้า
เลย
ถือเลย
เออเย็นอ่ะ
เย็นมากเลยอ่ะ
โอรัเทดี มา
อ่ะศูนย์จุดห้าหรอ
Trick or treat หนึ่งสองสาม
ไม่แฟดอ่ะ
ต้องมีแฟลชด้วยเหรอ
ได้ไหม
เอาใหม่มันต้องมีแฟลชด้วยมันต้องมีแฟลชด้วย
มามา
เร็ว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 ตีเร็วเร็ว สายแล้วสายแล้ว
มาเอาใหม่มา
เดี๋ยวเราเดินขึ้นอีกครึ่งชั่วโมงนะ
อ่ะ
ใช่เดินเห็น
หนึ่งสองสาม
ไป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 
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วบนเขา เราอาจจะไม่เห็นมันมืดไงเราเรามาขึ้นแบบตอนช่วงมืด เช็คอินเช็คอินหน่อยเออ เออนี่ไงยัง
นู้นไปขึ้นรูนู้นไป
เป๊ะไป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 พร้อมไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
กันห้องน้ำพร้อมกัน
เออพี่นี่ฉันขอยืมรองเท้าพี่ก่อนนะ
เอาเลยเอาเลยเลยไป
ก็เปิดค่ะ ไปสยบพวกเธอเลย
นายยามาพร้อมกันเลย
มาเร็วเดินมาไปพร้อมๆกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่แค่เพิ่งเริ่มนะดุดเลย ไปพร้อมกันพร้อมกัน
กดอะไรไม่ได้กดอะไรเห็นไหม
ฉันว่าฉันว่าฉันดูทางดีกว่า
ลูกพูดอยู่ไหนอ่ะ แม่พูดอยู่ไหนอ่ะ
ฮะผู้อยู่ในกระเป๋านี้
โอเค
ไปเช็คล่ะ
ก็อยู่ในกระเป๋านี้เหมือนกัน
ไปเช็คอ่ะ
นานอยู่หรอ
ทางขึ้นอยู่ในกระเป๋านี้เอามาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว
ไปเช็คมีปะเอาแล้วไป
นี่ไงทางขึ้นแล้วไปไปไปกันเถอะ
ไป ขึ้นไปเลยแล้วก็ขึ้นไปในทางขวา
เธอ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 ส่องทางได้ไหม
ได้
แบบ ฉันกลัวเดินเดินแล้วฉันหลุดไปอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่เป็นไรค่อยคิดก่อนนะ
เพราะฉันดูกล้องฉันไม่ได้ดูทางไง เอาไปก่อนเช็คอินเอาไปไปไป
ให้เสียงมาด้วยเด้อ
มาเก้ากับเก้านะจ๊ะมาเก้ากับเก้านะจ๊ะ
ปวดเฉี่ยอุ้ย
ไปไปไปเอาเดิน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  พยายามมาเร็ว ไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินขึ้นไปก่อนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถ้าถ่ายเก็บ footage มาได้เดี๋ยวเราจะถ่ายเก็บมานะจ๊ะทุกคนเพราะทางมันดูทุลักทุเลมากเลยเราขอไปเดินให้เสร็จก่อนดีกว่าเพราะว่าเราไม่เคยมาเราไม่รู้ว่าทางมันจะเป็นยังไงไปกันเลย ได้เลยไป ว้าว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  โอ้ย ถือไฟรอด้วย ถือไฟรอด้วยฉันด้วย รอฉันด้วยรอฉันด้วย
ยิ่งกว่าเข้าค่ายลูกเสือเนี่ย
ก็ใครลูกเสือปะ
ยายา
เฮ้ยมีอะไรเกี่ยวฉัน
ยายาขึ้นมาก่อนเร็ว
โอ้ย คือ คือกระเป๋าก็จะพา เขาก็จะขึ้นอ่ะ ยายาขึ้นมาแล้วไหมอ่ะ
พยายามพี่เล็กก่อนไหม
เออยายาขึ้นมาก่อนเร็วฉันว่า ฉันหยุดถ่ายสักแป๊บดีกว่า
จะต้องต้องหยุดค่ะพี่เล็กไม่งั้นมันถลายลงไปนะ
จริงถลายจริงอายายาขึ้นไป
เอาเอาปลอดภัยไว้ก่อน
เออเอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะไม่เอาไม่เอาพูดก่อนเนาะ ชีวิต ฉันว่าแล้วว่าทำไมฉันเหนื่อยเหนื่อย ฉันไม่ถอดแมส ฉันว่าอยู่ ฉัน ฉัน โอ๊ย หายใจไม่ทันน่ะ ฉันไม่ถอดแมสฉันแล้วฉันใส่แมสขึ้นเขาฉันหายใจไม่ทันอ่ะ ไปกันเลย
ยังจะได้แล้วกลัว
เยอะจะลาดแล้วหรออย่านะ โอ้ my god ทุกคนเห็นใช่ไหม ก็จึง โอ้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  my god พี่ถามว่าทำได้ไหม น้องตอบพี่มา อึ๊บ โอ้มาโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยก็ได้ไหม
What happened เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอ่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ไม่เล่นนะ คนมันอยากได้ฟุตเทจอ่ะเราทำไงอ่ะ เอาต่อไปโว้ว ฉันว่าฉันปลอดภัยไว้ก่อนเดี๋ยวเหรอ ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ ค่อยถ่ายแล้วกลับถ่ายต่อ เป็นโอ้ค่อยค่อยถ่ายจริงๆโหฉันกลัว
ตำหนึ่งมือกูจะขึ้นยังไง
นี่
เฮ้ย
ตัวใหญ่ๆที่ทำแอป
อย่านะอย่าไหลมานะ
มา
การเยี่ยมกันเกิดขึ้นนะคะ มาครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
อะไรครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะ
เอ๊ะเอ๊ะยากไหมล่ะ ดูนะคะดูนะคะ คุณอาเร็วสิ
โอ้ยกลับมาเร่งสถานการณ์แบบนี้
คุณยักษ์จริง แล้วเชือกอลอ พี่แอบ
โอ้ยเยือกเหงื่อ
ฉันต้องหันหลังเหรอ
พี่หันหลังขึ้นอันตราย
อ่ะเอา
คุณเอามือ
โอเต้
ไปทุกคนถึงแล้ว เดี๋ยวสด้านหน้าก็คือจะถึงแล้ว หนึ่ง ตอนนี้เรากำลังขึ้น ไปอยู่ โอ เอ็ม จี ส่องไฟให้ฉันหน่อยได้ไหม
ถึงแล้ว
ส่องไฟให้ฉันหน่อยได้ไหม
มันเริ่มขึ้นแล้วมันขึ้น
นี่สอนรู้ว่าอย่าใส่เสื้อแขนยาวมาค่ะ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำใครอ่ะ
ได้ไหม
ในเราดีอ่ะ
อ๋อนี่ข้างบนเลย ข้างบนเลยไปข้างบนเลยไปไปนั่งข้างบนทีเดียว
ไปไปหาแม่แบบไป
เข้าไปก่อนไม่ใช่เหรอ
ไปไป หุยสวยมากเนาะ หมายถึงวิวไหมล่ะแหม โอ้ เอาที่สบายใจ
พี่เล็กคือ ยิ่งกว่าเล่นวอลเลย์อยู่หกสิบเซตค่ะ
นู้ไง สวยมากนู้เห็นแสงไหม
จริง
แสงไหม เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก glass skin เหรอ glass skin ผิด เหงื่อออกถูก
ไม่เป็นไรตอนลงคือสบายแล้ว
อันไหนคือป้าดังกับพาวิน พาวินอันไหนคือป้าดัง
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วขอบคุณมากครับ
ขึ้นมาเลย เหงื่อแตกเลย
ใช่คิดว่าจะหนาวตอนแรก
จะหนาวหิมะตกอะไรแบบนั้นมันไม่มีตกอะไร
ทำไมขึ้นมาเหงื่อไม่แตกเลย
โอเคยอมก็ได้เนาะ
ฮะ
เรายอมบังแมตช์หนึ่งก็ได้
ฮะ
เรายอมบังแมตช์หนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเหตุผลจ้า
แล้วมาแต่ไหน
ตอนนี้ถ่ายถ่ายดีกว่าอัดอัดอัด footage อัด footage เออตอนนี้ถึงแล้วก็ถอดเสื้อเรียบร้อยแล้วเพราะร้อนมากตอนแรกคิดว่ามันจะเย็น
เออ
ทางอุปสรรคชีวิตมากเลยอ่ะแบบ
คือวันแรกของปีอ่ะ
ใช่อุปสรรคทั้งปีมาเจอกันที่เส้นทางเดียวแบบเนี้ย
แค่วันแรกก็เล่นแล้ว
มาดูแสงแรกของปีไงนี้
เออมาดูแสงแรกของปีนี้เออเออถือว่าความคิดดีความคิดดี
แสงแรกของ
เป็นไงบ้าง
So use a lot energy.
เออ use a lot เวอร์ use a lot สุด
ๆการโชว์อิงหนึ่ง
จริง แอบอิงเวอร์
ๆอิงหนึ่งบาตเตอร์อิงหนึ่ง
อิงไหล
แสงแรกของปีสวยมาก
ใส่กันเป็นสีแดง
เออใช่ไหมฉันซื้อมาแล้วฉันถึงแล้วสวยมากเลยก็ ไอ้เก๋มาก
สวยมากทุกคน
ขอบคุณนะ
ไม่ใช่มึงค่ะ
มันมืดจังเลยล่ะ
เดี๋ยว
ว้ายแสงแรกของปีโอ้ my god
การการ
นี่เธอนี่ไงสวยมากเลยแต่ว่าแมลงเนี้ยมาจากไหน แมลงมาจากไหนอ่ะ สวยมาก นี่ไงแน่
แล้ววุ่นวายมากเลย
สวยมาก
ทำนิยายเรื่องใหม่ทำต่อ เจ้าหญิงแมลงกับ เจ้าชายบนยอดภูเขา
ใครเป็นเจ้าชายเธอเนาะ เออนี่เจ้าชายเออเราเจ้าหญิง
พวกเธอนี่ไง นักมวย
<laughs> โดนเฉยครับ
นักมวย
คนตอนนี้ก็อ่าดวงอาทิตย์ก็ขึ้นเต็มดวงแล้วคือแสงตามากตอนนี้แสงมันแบบแยงตา
ฮาดิ
เห็นไหม
ฉันเพิ่งหัน
เรียกถ่ายรูปเร็ว
นั่นไง
แสงดีมากเลยถ่ายรูปว้า
แสงดีมากถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปเร็วแสงดีมาก
เมื่อกี้มันเอง
ยู เอส เอ
ยู เอส เอตื่น
ยู เอส เอ
ยู เอส เอ ตื่น ยู เอส เอ อู้น่าดีมาก
เออได้ตื่นมาแล้วก็ได้อมชมพู
ตื่นเต้นมากยู
ตก หยอกมากเอาไว้เรา
เอส เอ แบบใด วิดีโอก่อน
มันกลับไว้เราอ่ะ
ครับผมเอามา ตอนนี้ก็ได้เลิก
ธุระ
ลงกันแล้ว
ไปพักผ่อนเออใจ
ให้เราได้ไปกลับบ้านบ้างเถอะนะ
ธุระกับโกโฮมค่ะ ควรจับตั้งนานแล้ว
นักมวยใหม่แล้วนักมวยประจำปีสองพันยี่สิบห้า
เหมือนเหยียบอยู่บนดาวอังคารเลยอะ
นี่แหละ นี่แหละ
อะไรนักมวยอะไร
แฟชั่นแฟชั่น
นักมวย
เพื่ออะไร ไปไปไป
กระเป๋าอ่ะ
นั่นกระเป๋า
ซึ่งตัวคน
เหนื่อย คือคือคือขึ้นปกตินะมันก็ยากแล้วถ้าจะขึ้นถ้าจะฝนตกแล้วก็จะขึ้นมาอีกเนี่ย
จริงแล้วมันแบบมันจะแฉะอะ
คือมันจะมันจะ
ลื่น
เกินมนุษย์ยังไงเดี๋ยวอะ
จริงมันจะเกินหนูความสามารถเราอะ ฉันขอแก้ก่อนมันมันมันต้องแก้สมการด้วยไหม
อืม
พี่ก๊อฟคะเชิญหนูค่ะพี่ก๊อฟ เราต้องแก้สมการค่ะ
อืมอืมอืม ลงมาเร็ว
โอ๊ย
เขาก็ทยอยลงกันแล้วนะ
อีเหี้ยเราไม่ถือของเยอะเลยมึงมาเกาะกูสันดานตามไปเถอะเสือกไปเลยไปไปก่อนกูอย่างมึงแก้กูหลังหน้าตัว
รบกวนหน่อยครับ
ต้องได้ฟุตต้องได้ฟุตฉันบอกเลย
มาวินมาตอนไหนอะ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเธอ เฮ้ยฝากก่อนได้ปะ โอ้ยฉันหนักมันฉันไม่ไหวคือเต็มมากเลยอะยังไม่เยอะเลยถือเถอะฉันขอร้อง
ไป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  วินาทีชีวิตเกินอ่ะเนี่ยโอ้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 ทุกก้าวสำคัญหมด
อ่า
อันนี้แหละที่เขาบอกว่าก้าวผิดชีวิตเปลี่ยน
จริงเขาผิดก้าวผิดชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนจากที่ไม่ดีไปแล้วไปดีเข้าไปอีก
โอ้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 เชือกเชือกเชือก
เชื่อเชื่อเชื่อ
อย่านะ
เออพี่สาวก็เอาคอนเทนต์กูหนักบางทีอ่ะ จริงคนข้างหน้าเราคือเป็นแต่คอนเทนต์งงมาก
เราโยน iPad ไปตั้งก่อนด้านล่างได้ไหมฉันฉันฉันลงเอา iPad ไปตั้งด้านล่างก่อนได้ไหมแล้วก็แบบฉันขึ้นมาต่อเพื่อที่จะแบบให้ได้ฟุตอ่ะ
ฮะ
ให้ได้เออให้ได้เห็นตอนที่แบบว่าเออเรากำลังลงอย่างเงี้ย โอ้โอ้
มาได้ไงว่ามัน
โอ้โอ้
จริงใครลากอ่ะ
เธอนั่นแหละมาชี้ฉันทำไม
นี่แหละหยุดแค่นี้จบ
ได้ดูแค่นั้นคือได้แค่นั้นใช่ไหม ดักวัดเอ้ยดักวัด
กระโดดได้ไหม
ฉันขอแก้สมการ
ไม่ดีกว่า ฉันอยากเที่ยวอีก ฉันอยากใช้ขาฉันเดินอีก
เฮ้ยไม่ต้องบอกเลยขึ้นแล้วค่ะ
โอ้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  เธอคือ
เสียบ้าแบบน้ำ
ลงนี้ได้ปะ
ใช่เหรอ
มึง
ทางนี้ลงได้ไหมอ่ะ
โหนได้ปะ
เออที่โหน
แล้วขันรถ
ได้ได้ใช่ไหมได้นะง่ายกว่าทางนี้อีก
ว้ายว้ายเฮ้เฮ้ลงยังไงอ่ะอย่าอย่าอย่าถือโทรศัพท์ถือโทรศัพท์ไปเลย
รอคนรับรอคนรับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ
ขอตั้งไว้นี่ก่อนนะ
ระวังนะเธอหยุดวิ่งแล้วเธอหยุดไม่ได้แล้วจะบอกเธอให้
กีฬาดีชีวิตเยอะ
อ่ะกระโดดลงกระโดดลงมาได้เลย มาได้เลยมาได้เลย
ฉันรออุ้ม
ได้เลยมาได้เลย
ตัวเองไม่ได้ก็เถอะ
อ่านั่นแหละ
ฉันเป็นไรฉันไม่ใช่แท้ค่ะ โดดเลย
กระโดดแล้วก็จับจับเชือกด้วยอัน
อย่าวิ่งนะเขาวิ่งไปแน่เขาวิ่งกันไปแน่
กูโดดได้ไง
โอเค
หมดแล้วใช่ไหม
เดินลงไปเร็ว เอ้ยอยากไลฟ์สดจังเลย
เลยไหม
ไม่ดีกว่า ฉันเก็บอันนี้ไว้ถ่ายลง YouTube
มันขึ้นไม่ได้อีกนะแล้วมันจะมันจะไปยอดนู้นที่เราเห็นเห็นไหมที่มันตรงข้ามกับเรา
เก็บภาพประทับใจแล้วอย่าลืมเก็บขยะลงไปด้วยนะครับ เฮ้ย อันนี้แคปชั่นนี้ดี ไม่ไม่ไม่แบบแบบเออแบบคุณเก็บภาพแล้วอะคุณอย่าลืมเก็บขยะไปด้วยนะอย่างเงี้ย เออเออใช้คำว่าเก็บได้แบบว่า ได้เก็บได้สองแบบ สองบริบทนะ ทั้งเก็บขยะแล้วก็เก็บภาพ โอ้ยฉลาดอ่ะ
จับให้อยู่ วิ่งมาเลยเดี๋ยวกูกอด
ยายาไปเร็วมาก
ฉันรู้เลย
ตีนยันไม้ก่อนยันไม้แล้วก็ลงมา
เออ
โอ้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 
กกกกกกก
นี่ยันไม้เอาตีนยันไม้
เผาเผาลงแล้วเหรอ
ยันยัน
ชนเผาลงแล้ว
ยันเราไปต่อ ลงได้ลงเอาตีนยันไม้นี่ก็ได้
โอ้โอ้ โอ้
เออจับใส่ออกแล้วก็แล้วก็ลงมา ฉันเหมือนกับเป็นไกด์เลยอะ นี่ไม่ต้องช่วยหรอก
ไกด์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 
กับปาก โอเคไปแล้วหนึ่งศพศพแรกไปแล้วจ้ะ
สมหน้าถ้าอยู่คนอื่นฉันเออสงสัยเนี่ยสมหน้าค่ะ
โอ้ย thank you so much ไปไปกันต่อดีกว่า
ใครลื่นเท่ากับคนนั้นต้องไปนะ
ฉันยังไหวเว้ย
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนั่นไง นั่นไง นั่นไง นั่นไง
ใครลื่นเท่ากับ
เสี้ยนแทงอ่ะ
เทียนแทง
ตำหรือเปล่า
ยืนเท่ากับเซียน
ว้าอย่าไปอย่าไป
บ้านบ้าน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไอ้เรื่องนี้ลื่นจังเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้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 
เส้นเยอะมากเลย
แล้ววันที่ฝนตกดอก
จริงถ้าฝนตก
อันนี้ก็โกอันนี้ก็
โกทางอย่างแม่ ยังไม่เข้าทางแบบนี้
ว่าไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอก
ก็ตอนนั้นไงพาวินที่นั่งรถซาเล้งมาฝนตกวันนั้น
เพิ่งถึงทางค่ะพี่สาวเออ
โอ้โอ้นี่ล่ะฉันบอกแล้วแคมเปญแคมเปญนี้ไม่ได้ง่ายฉันบอกเลย
เราต้องสู้เฮ้ยอย่าไปนั่นดาว
ต้องพูดแต่ละ
เบสไทยแลนด์
คือ Face Thailand ค่ะมันคือคอนเซ็ปต์
เล็บหักอีกแล้วอ่ะ
รองเท้าฉันอยู่แบบนี้แล้วอ่ะ
The Face Thailand ตึง
ลูกขยันถ่ายมากเลยชีนั้นชีไม่เหนื่อยมือหรอ
ขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ยินดีต้อนรับสู่เขาเลสะเดา อ้าว thank you เดอเสนอคำบอกกล่าว
ให้รุ่นให้รุ่นพักพักพักนี่ช่วยอะไรไม่ได้
เออเล่นเออ
เราสร้างซีนเยอะมากอ่ะ
คืออะไรอ่ะอีหินนี้มันมันไม่ใช่หินค่ะมันเป็นโคลน
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
โคลนค่ะ ถ้าไม่ใช่ลืมล้างยกยกไม่ยก
สร้างซีนเยอะมาก
ลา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 
โอ้ยอย่านะอย่านะเลินหมดนี้นะเลินหมดนี้นะ
จริงหมดเราเนี่ยค่ะ
ว้าย
ต้องแหกปากไปถึงจะรอด
โอ้ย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 อะไรอ่ะ
ไม่ไอ้เหี้ยนั่นจะตายแล้วตายแล้ว
นั่นแหละ
ติดแกรบติดแกรบ
ล้มแบบติดแกรบแล้วมันคุณหนูเวอร์
ล้มนอนเลยอ่ะ
กล้องคือหงาย
ล้มล้มล้มแบบซันโลซันโล
นี่ก็จะเอาไปทางนั้นอีกนะรู้ว่าจะ
แต่ข้ามฝั่งนี้
ก็ข้ามไม่ตา
ไปก่อนไปไกลๆเลยนะ
เอาตากามู
เป็นแผลตบ
บ้าเฮียยาไปถึง
มึงเล่นบ่
เฮ้ใครอ่ะ
กูตก
ใครอ่ะ
เขานี่คือเอาคอนเทนต์ฉ่ำ
เฮ้ยอะไรได้
เสื้อไม่ต้องซักเลยหรอ
เสื้อทุกคน
ดู
ถ้าเอาเลย
เอาตาพาวินละมาอ๋อ
ไม่จับเอาเลยฉันเก่ง
รู้จักกันเอง
ไม่อยากเอาน้ำ
แป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ได้ซีนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยโอ้ย
มันหลุดไม่กระดก
เขามีกล้องวงจรปิดถ่ายไหมฉันอยากได้ฉันอยากได้ซีนตอนที่แบบเออเราแบบหลุดกันอะ
วายแล้วลงยังไงเนี่ย คุณอาถือก่อนเร็วคุณอาเร็วเร็วเร็ว
อันนี้รองเท้าใครอ่ะ
รองเท้าใคร
เปิดไฟฉายทำไมคำถามเปิดไฟฉายทำไม
มืดหรือเปล่า
พวกมึงสนุกกันนะ
จริง
เพลงนี้เราว่า
ว้าย
ระวังเท่ากับดังคนแรก
ฉันเราดูพี่เล็กค่ะ
ระดับชั้น นี่แน่ วานอนโอ้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วแม่ใกล้แล้ว
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยโยโย่
เออ
ดูชัดค่ะ
เอาเอาเอา
เว้ย
แล้วชอบ แล้วมีซีนเยอะมากฉันต้องไปถ่ายหน้าโรเซ่อ่ะแบบฉันต้องไปเดินด้านหน้าชีอ่ะฉันจะได้ซีนเยอะๆไง
ได้ชิ้นเยอะ
พี่เล็กด้านหลังสุดไหม
ไม่ต้องห่วงเก็บหมด
จริงเหรอ
ไปเร็วๆเร็ว
คุณบุกค่ะ
ๆอย่าได้ไหมอ่ะ
เราถือว่าพีได้หมด
ปึ๊บชึม
เราเหี้ย
เอา
คือน้ำหนักฉันเยอะนะทำไมไม่มี
เธออย่าทำ <laughs> เธออย่าทำกุญแจหลุดไว้บนนี้เธอขึ้นมาอีกรอบนั้นเดี๋ยวเราจะบอกนะ ประเด็นมาหนึ่งเอาไป
เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ลื่น
ทำดีๆนะ
สิทำเป็นล้มเร็ว
เฮยา
จะได้พุทหน่อย
โอ้ยอ้วกแล้ว
อีโรเซ่ดูสนุกมากเลยอ่ะ
เย่ทุกคนตอนนี้เรา ถึงแล้ว ถึงแล้วเย้
เย่
ทำไมอ่ะ
พุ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 
Don't worry I มีกล้องถ้าคุณด็อกมาทำอะไรพวกเราเราจะเอานี้แหละไปฟ้องคุณตำรวจว่าคุณด็อกทำพวกเรา
คุณโพลิสต้องช่วยเราได้
ไปเลยอ่ะนั้น
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เธอห้องน้ำล็อกเปล่า ล็อกแม่ เธอนู่นในป่ายางไปเร็ว ไม่แย่แล้วเอาดอไอ้อินดอเอาดอไม่ให้อิน
อ๋อดูเหงื่อทำไมขนาดนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่ได้ฉันไม่มีเหงื่อฉันไม่มีฉันไม่มี ไม่มีอันนี้ที่นั้นเออคือจะอาบน้ำเมื่อกี้ ล้างหน้า
เดี๋ยวขับรถกลับบ้านตากตากลมฟินฟิน
คือฟินเกินชีวิตนะ
นอนก็ไม่ได้นอนเข็ดก็เข็ดเหนื่อยก็เหนื่อย
โอ้แล้วคืนนี้ได้นอนตั้งทีอ่ะ
ฉันได้นอนละสามสิบนาทีค่ะ
นี่สักนาทีเลยค่ะ
อ๋อสภาพอาจจะดูไม่ได้หน่อยนะทุกคนมันตามภาษาคน ปีนเขาอะไรเนาะ
ตามภาษาคนชายชายเนาะ
How to How to เอารถออก
อ่าเอาออกคือละทีแล้วข้อไม้เนี่ยแต่ละต้น
นี่แหละค่ะคือ how to เอารถออก
รู้เป็นแผลเลย
ดูซี่แบบตกบ่อยสุดมาก
มันดูมันดูสนุกอ่ะ
เย่ก็คือคลิปนี้เสร็จแล้วไปเก่าลาหน่อย
ไปเจอกันใหม่
ต้องมาให้ได้
ไม่มาแต่ว่า สนุก
พูดแบบนี้ทุกคนเลย
โอเคไปก็คือสนุกสนุกมากบ๊ายบาย
จริงเล่นผู้พังเร็ว
เฮ้
ฮะ
บ้าเหรอ
โอ้
ในกระเทยอีกอ่ะ
ฮะ
เออฉันด้วย
ไปไปรีบเอารถออกเถอะไปบ๊ายบายแฟนคลับ
ก็ใครอ่ะ
คนเดียว อาวีคนเดียว
ลงมาแล้วปะ
นะครับบ๊ายบาย
ไม่ไหวแล้ว
ปีหน้าฉันจะไปเข้าแล้ว